ฮะ <laughs> ในสนามเด็กเล่นเหรอฮะโอ้ โหมีแบบปีนเขาด้วยฮะข้างหลังโอ้โห โอ้นี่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 โอ้โหมีแบบเดินเดินเป็น โอ้โห ดีไหมดีไหมโหติดติดติดรถติดค่ะโอ้กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วค่ะ กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วอ่ะ เจเจไม่ไหวไปเมื่อกี้ อ่าค่อยๆไปนะอ่า อ่าโอ้กายจะทำได้ไหมฮะเพื่อนๆว่ากายจะทำได้ไหม โอ้ โอ้โห ไหวไหมไหวไหมระวังนะระวังมือเกสกายช้าแป๊บหนึ่งค่ะ ให้น้องไปก่อนอ่าไป เกสน้องน้องกายทำได้ด้วย โอ้โห
เวลาหนูลงหนูลงทางแบบนี้ไม่ได้หนูต้องโหนเสา
โอ้เหรออ่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
ไปปีนเขาให้ดูหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยชน อ่ะมาแล้วไปปีนแล้วครับโอ้โหปีนเขาได้จริงอะ เฮ้ย เกสกายปีนเขาอะ ฮะอุ้ยขึ้นมาได้ด้วยเหรอ เอาแล้วป๊าป๊าไปยังไงอะงงอะโอ้ มีทางเดินโอ้ตรงนี้มีเชือกด้วยโอ้โห แล้วเกสกับกายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะใครเห็นเกสกับกายบ้าง เอาไปนู่นแล้วค่ะโอ้ตรงนี้มีอะไรเขย่าเขย่าโอ้โห อ่า ไหนไหนใครเรียกอะไรตรงไหนโอ้อันนี้สนุกจังเลยโอ้ โอ้โหนี่เด็ก โอ้นี่นี่แบบเบบีค่ะอ่ะฮะเอาไหน
เอาอันนี้
อ๋อกายอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอ้กายอยู่นั่นเนี่ยโอ้ลงมาลงมา อ่ะ <laughs> ที่ไต้หวันนี่เป็นไง ฮะ
ดี
ดีเหรอฮะอ๋อ
ไปเล่นอะไรก่อน
อ่าไปเล่นเด็กๆไปนู่นแล้วกายกายลงมาแล้ว เอากายลงมา เอาไม่ลงอ่ะ ลงมาดิ
หนูจะลงมาทางนี้
ไม่เอาดิสไลด์ลงมาดิกายเกตลงมาเกตสไลด์ลงมาให้หน่อย อ่า อ่าสไลด์ลงมาเลยอ่า ว้าวว้าว โอ้โห ลื่นไหมเนี่ย ช้าช้าเหรอ อ่าปีนได้ด้วยอืม ปีนได้ ชันมาก ไปทางไหนโอ้โหขึ้นนะทางนี้ค่ะทางนี้โอ้โห โอ้โหเอาเอาเอาได้ไหมได้ไหมโอ้โอ้ได้ไหม โอ้ย ได้ไหมต้องจับเชือกขึ้นไปเปล่า
ไม่อะ
มันจับเอารองเท้าหลุด <laughs> เอามาใส่ดีๆก่อนเย็นเย็น อ่ะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้โห
หนูไต่เชือก
เออไต่เชือกไปดิไป ไต่เชือกขึ้นไปอ่ะดูเกไต่ไต่เชือกเอา
ไม่เหยียบไอ้พวกเนี้ย
อ๋อไม่เหยียบเลยเหรอคะอ๋อ
เหยียบ
มาลงมาแล้ว มาเลยมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย
ต้องรอ
เกสรู้เปล่าว่าจริงๆอ่ะกบไม่อยู่ที่พื้นนะ ไม่ใช่แถวเนี้ยมีกบบนต้นไม้ มันอาศัยอยู่ตัวต้นไม้
จริงเหรอ
จริงทีฟ็อกเมื่อกี้ป้าป๊าเห็นเขาเขียน ดีไหมไปดูป่ะ ไม่ดู <laughs> ทำไมอ่ะเออ
แค่เห็นในรูปป้าหนูก็จะตายแล้ว
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะแค่เองแค่นี้เอง อ๋อโอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้าวติดเลยรถติดอีกแล้วโอ้ อ้าวรถติดอ้าวกายอ้าวอ่าไป เจสลองทำให้สำเร็จสิ
หนูจะ
เมื่อกี้สำเร็จแล้วอ่ะน้องกายอ่ะ
ดูกายดิห้อยหัว
โอ้ยกาย กายไหวไหมเอ้ย <laughs> กายไปห้อยหัวทำไมอ่ะ เอา เอาโอ้โห โอ้โห
ไปอันนี้มา
อ๋อ อ๋อ โอ้โหมันเลยนะ สนุกไหมเนี่ยฮะ
สนุก
สนุกเหรอ พร้อมไหมอ่ะไปพร้อมเลยไปเลย
เดี๋ยวรอเด็กคนนั้น
เออไปเถอะมาพอดีกันแหละไป มาแล้ว
一直讲话，然后呢？
โอ้เจเกจะทำได้ไหม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ทำได้จริงๆด้วยครับโอ้โหเก่งมากกายรอบสองแล้ว อืมไปดูชิงช้ากันไหม อ่าดูกายกายรอบสองแล้วนะกายเก่งมาก
หนู
ไอ้เรื่องเป็นลิงอย่างเงี้ยกายเก่ง
หนูจะทำท่าที่สอง
<laughs> ฮะ อ่าทำท่าที่สองทำท่าไงโอ้โหกระโดดลงมาได้ค่ะอ่า สวัสดีค่ะมาดามแอน
สวัสดีค่ะ
มาดามแอนทำอะไรคะ
กำลังปล่อยคลิปอยู่
เอ้า อ๋อวันนี้ต้องปล่อยคลิปนี่หว่าเออ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ที่เมืองไทยสามโมงสิบห้านาทีแล้วค่ะก็ใกล้ได้เวลาแล้วก็เตรียมตัวอยู่
อ๋อโอเค อ๋อเตรียมตัวค่ะปล่อยคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะคะเออ
แต่ตอนนี้ก็ง่วงนอนมากเลย
ง่วงนอนมาก อันนี้ได้แล้วนะอ่า be careful be careful อ่า อ่า อ่านั่งแล้วนะเตรียมตัว
เอาขายันไว้กัน
อย่าขาวกันปล่อยธรรมดาเออ
เอา
เออ
สูงเลยป้า
เอาสูงสูงเลยนะ ฮะ
ไม่เอาอ่ะกลัวความสูงใจไม่ต้องหรอกเป็นผู้ชายอ่ะ
เออเอา เป็นไง <laughs> เอาทำไมเอาขาลากทำไมเราไม่สูงเลย
ป้าสูงสูง
ไม่สูงเลย
สูงสูง
เอา
หนูไม่เอา
ไม่เอากายไม่เอาฮะ
ป้าสูงสูงอ่ะ
เอาสูงสูงอ่า เล่นกับเด็กฝรั่งแล้วฮะ <laughs> เป็นไงเป็นไง เอาสูงสูงไหม เอาสูงสูงไหม
ถ่ายหรอ
อ๋อเป็นไง
สนุกอ่ะ
สนุกมากเลย
บ้าเลย
<laughs> โอ้ เอาสูงสูงเหรอ เอาสูงกว่านี้เปล่า โกโก้
But can you push me? We're going up to the sky.
สนุกไหมเกสฮะสนุกเหรอ
มากค่ะ
มากเลย เริ่มสูงแล้วนี่เริ่มสูงแล้ว สูงแล้วเนี่ยฮะ Again อ่า
ป้าเสียวมาก
เสียวมาก
ป๊าป๊าหนู
พอแล้วเหรอ อะไรนะผลักอีกทีเหรอให้ผลักอีกทีใช่ไหม
ไม่ไม่ต้อง
สนุกไหมสนุกเหรอฮะอ่ะ bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็ว bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย